คนวันนี้มันหนาวมากเลยนะคะ ประมาณลบห้าองศาได้ อากาศหนาวก็สู้กับความอยากหมูกระทะของเราไม่ได้นะทุกคน ควันจะตามมาทำไมเนี่ย อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับมิกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มิกกี้จะพาทุกคนมากินหมูกระทะกันจ้า เย้ วันนี้มิกกี้ไปได้เบคอนมานะคะ นี่ เยอะมาก เป็นน้องอีกแล้วนะ วันนี้เราได้น้องมาหลายโลเลย เดี๋ยวดูก่อน ประมาณสามโลนะคะ เดี๋ยวมิกกี้จะมาจัดการน้องของเราก่อน แล้วก็เตรียมของพวกน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย พวกผักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะไปย่างหมูกระทะกันนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูสามชั้นหรือว่าเบคอนของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหมักหมูก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำน้ำจิ้มตามนะคะ นี่ โอ้ เดี๋ยวให้ดู เยอะมาก คงกินไม่หมดนี่หรอกนะ อย่างเยอะอะ หลายโล มาหั่นก่อน น้องของเรา นี่ เตรียมของกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มีแค่นี้แหละ กินคนเดียวนะคะคนวันนี้มันหนาวมากเลยนะคะ ประมาณลบห้าองศาได้ แต่ไม่มีอะไรที่จะต้านความอยากหมูกระทะของเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดไฟกันเลยนะคะ ไปค่ะ หนาวมาก หืม เนี่ย Oh, calm down.
It's not igniting.
Oh my god. Woo! <laughs> เดี๋ยวเราจะรอให้ไฟติดก่อนนะคะ ประมาณสักสิบนาทีให้ไฟมันติดถ่าน เดี๋ยวเราจะเอากระทะของเราอันนี้นะคะ ไปวางไว้บนเตา เอาของไปไว้ข้างนอกก่อนดีไหม เอาของไปไว้ข้างนอก โต๊ะไม่เสถียร <laughs> โต๊ะไม่เสถียรนะคะทุกคน มีหมูของเรา เอาหมูไปวางไว้ฝั่งนี้ มันจะได้ โห ดีปะ <laughs> ทุกคนไฟมันเริ่มติดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาวางกระทะของเราเลย นี่ ใส่ไป แล้วก็ใส่ซุปนะคะ มิกกี้ซื้อมาเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะ เป็นน้ำซุป เปิดยังไงวะ เดี๋ยววาง โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่ผักกันเลยดีกว่านะคะ นี่ ใส่ลงไป ใส่ผักก่อนนะยู ผักลงไป เห็ดมั้ง วันนี้หนาวมากเลยนะทุกคน อากาศประมาณลบห้า ตอนนี้กำลังทนหนาวอยู่นะ เดี๋ยวจะเข้าไปเอา เสื้อแขนยาว เอาเสื้อแขนยาวก่อนนะหนาว อากาศหนาวก็สู้กับความอยากหมูกระทะของเราไม่ได้นะทุกคน ควันจะตามมาทำไมเนี่ย ใส่หมูก่อน หมูที่เราหมักไว้ ใส่ลงไปเลย ซูซ่า หนาว เธอฉันไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเพื่องานนี้เลยนะ หิวมาก โหทุกคนแต่มันก็น่ากินอยู่นะ ถึงจะมองไม่เห็นก็เถอะควันเต็มเลย ตรงนี้ด้วย ลืมกุ้งเดี๋ยวไปเอากุ้งก่อนนะ ได้แล้ว คนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะหิว อือหือ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ คำแรก นี่ อุ๊ย เอาพริกใส่ไปในน้ำจิ้มก่อน เยอะๆนี่ แล้วเราก็จะมาคนคน คนดู ชิมก่อนนะ อืม อร่อย อีกคำ อืม โอ้โห หวาน นี่ เห็นไหม เห็นไหม โคตรเด็ด อืม อร่อย เราจะมากินแบบเกาหลีนะคะ นี่ ใส่น้ำจิ้ม วางไว้อย่างนี้ อืม โอปป้า อุ้ย พูดภาษาเกาหลีได้เลยอะ อากาศหนาวๆแบบนี้กับหมูกระทะแบบนี้โคตรฟินเลยนะทุกคน อืม ตอนนี้มิกกี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมากแล้วก็หนาวมากด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้มิกกี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย